Bit Bangkok Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับงานเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองครั้งที่ 14 นะครับที่ JNTO นั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้ก็จะจัดตั้งในวันที่ 27 ถึง 29 มกราคมนะครับที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนนะฮะตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มด้วยกันนะครับผม ซึ่งด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น Directory Board นะครับที่จะบ่งบอกถึงว่ามี Exhibitor ท่านไหนบ้างที่มาออกในงานนี้ แล้วก็รวมถึงมี Element อะไรบ้างบน Main Stage นั่นเองยังไงก็ลองดูกันได้เลยครับ ครับผมก็เรากำลังจะเดิน นะว่าบรรยากาศข้างในงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ว่างานนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีการลงทะเบียนหรือ register แต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถเข้างานได้เลย ยังไงเราลองเข้าไปดูก่อนครับ <laughs> ป้ายงานพี่เขากำลังติดไฟยังไม่เสร็จยังไงเราลองไปดูกันครับ ครับผมก็มาอยู่ ด้านนอกของฮอฮะก็จะมี ในเรื่องของสายการบินต่างๆนะฮะซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโซนของกิจกรรมบนโซเชียลมีเดียและแบบสอบถามนะเพื่อรุ้นรับตั๋วเครื่องบินนะฮะผมอยากทราบมากเลยว่ากติกาหรือเงื่อนไขในการรับลุ้นรับตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง
ก็มีขั้นตอนง่ายแค่ 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือกดไลค์เพจ Facebook หรือว่า follow Instagram Visit Japan TH ค่ะ เสร็จปุ๊บก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูว่าอ่ะกดไลค์แล้ว เสร็จปุ๊บก็ไปที่ถ่ายภาพจุดที่ประทับใจบรรยากาศในงานตรงไหนก็ได้ ก็คือถ่ายลงFacebook หรือ Instagram โดยปล่อยเป็นภาพสาธารณะค่ะ แล้วก็พร้อมติดแฮชแท็กงานเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองค่ะ ใช่พอเสร็จปุ๊บก็ทำแบบสอบถาม ก็คือกรอกแบบสอบถาม ตามต้องกรอกชื่อนามสกุลให้ตรงกับตามบัตรประชาชน เท่านี้ค่ะ แล้วก็ไปโชว์ที่น้องก็คือได้ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินแล้วค่ะ
อ๋อก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วแล้วจะประกาศรางวัลอะไรยังไงที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ล่ะ
ก็คือว่ามี 13 รางวัลรางวัลละ 2 ที่นั่งแล้วก็ประกาศวันที่ 9 เดือนหน้าค่ะ ก็ เอ้ย9มีนาค่ะขออภัยค่ะ แล้วก็สามารถสแกนรายละเอียดได้ที่ ตรงนี้หรือ ว่าที่ใช่
QR code
QR code ก็จะมีรายละเอียดบอกว่ามีวันอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในจุดแลกของที่ระลึกนะฮะเมื่อซื้อสินค้าภายในงานผมอยากทราบมากเลยว่าทำยังไงหรือมีเงื่อนไขยังไงในการแลก ของที่ระลึกบ้างครับ
ก็หนึ่งใบเสร็จอะค่ะมูลค่ามากกว่า 2,000 บาทก็สามารถแลกรับได้เลย
หมายความว่าต้อง ซื้อสินค้า
รับอะไรก็ได้ค่ะภายในงานบูธไหนก็ได้ภายในงาน หนึ่งใบเสร็จก็คือมูลค่ามากกว่า 2,000 บาทก็คือสามารถนำมาแลกได้เลยค่ะ
ของที่ระลึกก็จะเป็นกระเป๋า
ใช่ค่ะกระเป๋า เสริมกระเป๋าเดินทางค่ะกระเป๋าเสริมกระเป๋าเดิน
กระเป๋าเดินทางแบบนี้นะฮะก็ยังมี2สีด้วยกันก็สามารถเลือกสีได้เนาะโอ้ โอเคขอบคุณมากครับ ผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไปในฮอลล์กันแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยแอบโฉบๆดูนิดนึงก็ภายในฮอลล์เนี่ย มีหลายบูธมากเลย exhibitor จากจังหวัดต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาออกงานน่าสนใจมากๆเดี๋ยวลองไปดูกันครับ โห ก็จะมี ครับอย่างที่เห็นนี่ก็จะมีฟุกุโอกะโตเกียวโยโกฮาม่าอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับงานเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองครั้งที่ 14 ในปีนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 25 มกราคมเท่านั้นนะครับผมที่ พารากอนฮอลล์ชั้น 3 พารากอนตั้งแต่ 10 โมงจน 2 ทุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงหมดเวลาลงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อน